เพิ่นเบิดน่ะเพิ่นอยากได้ล้านห้าตักตังเห็ดพร้อม
เอ่อ
เฮาบ่ได้ซื้อไม้
แม่นเพราะว่าเพิ่นหามาก็โอเค
เพิ่นหามา
คือไปสิแล้วเพิ่นก็หามาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดยโดย
ถือว่าอ้าวจักว่าเพิ่นก็ว่าจมลุบบ่จักนี่
จะว่าแล้ว
โอ้เนาะพี่น้องทางอันรถทางสร้างก็มาเลยเนาะพี่น้องเนาะก็โอเค
ถือว่าทางมื้อนี้เลยแม่นบ่สร้างนี่
คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายนะพี่น้อง
ทางมื้อนี้แต่ว่าอุปกรณ์ยังบ่ทันได้เตรียมพร้อมน้ำ
เอาไว้พ้อกัน อีพีหน้าที่ในคลิปหน้าคลิปในเนาะพี่น้องเนาะ
ใน
มาทางไหนทางนอกไปเลยนี่
โอ้รถทางน้ำสร้างก็มาเรียบร้อยบัดนี้ฮะ
เอาแล้วเขาอยู่นี่เลย
โดยสบายดีพุทุ
เดี๋ยวรถนี่ไปแก้เลย
อ่า
โดยโดย
โอ้แก้นี่ต้องจ้างพอดีแล้วเนี่ยเนาะ
แล้วใจเขาแล้ว
อืม
แม่นบ่ล่ะต้องจ้าง
แม่นแล้วเขาบ่จ้างโอ้ยบ่แม่นบ่แม่นก็บ่ไปแก้ให้ซี่ได้แม่นก็ได้
ต้องจ้างน้ำแต่ว่าค่าน้ำบาดาลกับสี่ล้านแล้วก็จ้างไอ้เพิ่นอีกพี่น้องไอ้สามแสน
เออน้ำมันอีกเด้เนาะพี่น้อง อืมมาดิเนาะพี่น้อง
จ้างเพิ่นไปตักน้ำไปแก้น้ำเนาะ
บ่แม่นชิปกับพุ้ยผู้บ่จังนี่
แม่นแม่นแม่น
กับนั่นแหละ
เออมารับนี่บ่ได้นี่เนาะ เพิ่นก็มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ก็นี่แหละเตรียมตัวอัน
เออ
ทางสร้างพร้อมมื้อนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
แล้วสิตั้งบ่ได้เบาล่าพาเพิ่นเบิ่งดูนี่พาบ่แอนเบิ่งมึงดู
อันนี้สำรวจดูกันเลย
เดินมองไปปอกจะได้ เอาแม่ ยามมึงดูไอ้ ยาม
บริเวณแล้ว
บ่แม่นเจ้าบ่หรือไปเจอเออนั่นแหละ เจ้าสิไปลักจังมาเขาไปซื้อบาท ทางทีมงานเราก็เบิ่ง
ไปลากยังบ่ได้บัดนี้เนาะ
ก่อนที่ทางสร้างเนาะ
แม่นแม่นยัง
เอาเอาเบิ่งดูเบิ่งดูมันมันเป็นไปได้น่ะ
เพิ่นยังยามยังเสียงยังวิจัยอยู่พี่น้องว่าจะเอาจุดใดมองใดนี่
บ่เอาบ่อนที่มันเป็นจุดตายเลยเด้อไอ้บ่อนบ่อนแท้สุดเลย บ่อนที่เฮาบ่เฮ็ดหยังหั้นนะ
ใช่บ่อนบ่อนดินสุดอยู่ทางใดครับ
บ่อนที่สุดบ่ล่ะพาเพิ่นไปดู ทางพุ่นนะพุ่น
อ้ายแบบนั้นแม่
พุ่น
แน่น่ะ
แม่น
จุดจุดที่ห้องน้ำทางใด
ฮะชุดที่ทองหน้า
เออถ้าสิเอาไก่ห้องน้ำนะ
อ๋อหรือว่าเอาแจทางหน้าบ่ แจทางหน้าได้บ่ หรือเอาแจพี่บ่
กำลัง เพิ่นยามพี่น้องเอ้ย
น้ำบ่นี่ครับ
บางคนปัจจุบัน
เครื่องยามได้ดิฮะเจ้าจะว่าหยังนี่ฮะ
มีหรือบ่มีบ่สิน่ะ
ความเชื่อของบุคคล
มีหรือบ่มีถ้าเป็นสิน่ะ
มีคันคันไปกันนะ
ไปมาทางนี้บ่เลยมี
เออมันมันดูดมันดูดเข้าเลยเด้
คันไปเข้าได้ซะ
โอ
อ่ะมันมันมั้นเป็นเครื่องบ่เลื่อน
บ่เหล็กธรรมดามันมันมันเว้าเรื่องระบบน้ำนะ
เออ โอ
เออ
เป็นค้วามเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
หยุดหยุดไอ้ขอถามนี่
เออแม่นแม่นนะ
วิจาร
เท้า
ณญาณในการรับเบิ่งรับชมพี่น้อง
มันเข้าเข้ามามันสิได้มันเป็นอะไรบ่มีบ่สิ
เออ บ่ก็มีอยู่มีอยู่
ถ้าออกไปสิได้ซะ
บ่มีเลย
คันออกห่างกันแม่นบ่มี
เออ
คันไปกันแล้วมี
มันก็ความเชื่อส่วนบุคคลคือว่านะ
คันว่าไปน้อยนี่ถือว่าเลิกแม่นบ่
เออ
เออพี่น้องเอ้ยงง
โจแถวนี้ก็ได้บ่
บ่ล่ะเห็นครั้งแรกบ่นี่
ว่าขั้นต้นแค่นี้ก็ได้
แล้วนี่ได้บ่
เออ
มีบ่กินนี่ฮะ
เออ
มีแล้ว
เออมีอยู่แถวนี้
คันบ่มีนี่เสียเบียร์ให้ได้
เออ <laughs>
ได้ มีเนาะนี่เนาะ
มีอยู่แล้วมีน่ะเนาะ
นี่เนาะ
เฮ็ดบัญชีบ่ของลุงโจยก็ได้
เอออันนี้นะ
โอ้ เสื้อเพิ่นอยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นอันชินกับการทั่งแล้วเนาะ
วิชาการเจ้าน้ำบาดาล
เฮาก็ ได้
เอาทาง니เลยนี่ ให้น้ำไหลพุ่นพุ่น ไปพูดเลยแล้วเนาะ
เอานี่ก็ดีแค่ให้มันไหลลงค่อยนี่เลยนี่
ไล่ลงคอยนะ
ข้างหน้า
ข้างหน้านั้นอันสุดแดนแล้ว
มันเป็นดินของเพิ่น
แต่ที่เอากับทางนั้นก็ได้
อ๋อหรือว่าหรือที่แบบง่ายบ่เที่ยววันนี้บ่บ่พรมักบ่
เพราะว่าที่เกาะเคยมาอย่างนะคิดว่าอยู่ทางนั้น
เรียบร้อย
ด้านนั้นเนาะ
ก็เคยกับบ่ยาวนั้นปัน
เห็นว่าแบบว่า
เขาต้องเห็นโค้งหลังคาอีกเนาะ
ว่าเวลามันน้ำไหลมันสิเข้าทางนั้นนะ
เออแม่นแม่นเอา
บ่อะไรเฮือนหลังใหญ่อังกฤษทางไหนทางพุ่นบ่
บ่ใจกลางนี่แล้ว
ใจกลาง
นี่เอาบ่นี่เนาะ
เพราะว่าถ้าเจาะบ่นี่เวลาน้ำไหลมันก็สิ
มันสิไหลลงไปสกปรกทางนั้นเนาะ
อันนี้มันมันลง อ่าเข้าตาราง
นี่แหละจะไปทางนี้แหละ
อ่ะพี่น้องเอ้ยยังโซเลกันอยู่ยังหาหม่องลงบ่ได้ทาง ที่จะเจาะน้ำบาดาลก็ดี อ้าวมายามมา ยามน้ำเบิ่งไม่บัดนี้พี่น้องเอ้ยว่าบ่บ่นี่นี่สิมีบ่หรือว่าบ่มี จากเดิมว่าจะเอาอยู่จุดเทิงพุ่นเนาะ พุ่นแหละทางทีมงานก็
ประมาณนี้เนาะ
บ่ฮอดบ่ว่าล่ะฮอดบนที่บ่ตีเรา
บ่ได้
ว่าจะฮอดกงไม้บ่ฮอดเนาะ ได้แต่เท่านี้
ฮอดต้นไม้ต้นนี้กับต้นไม้ต้นนี้เนาะบ่ฮอดมือนั่นเนาะพี่น้อง คิดว่าคือว่าเฮ็ดดุดผม
บ่ เอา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 
บ่ได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะได้อยู่
ได้บ่
ต้องกวดออกเนาะ ว่าดิเอา
ทั้งปูนเด้ยังมาพี่เด้
มันว่ามัน
บ่เฮาสิตั้งตั้งเฮือนอยู่นะ เพราะว่าอันนั้นก็ มีแต่ยัดขึ้นไปหมดแล้วบ่พรผู้บนมันแข็งถูก
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
ได้เนาะ
ปินหัวรถมาเลยเนาะ
แม่น
เอาหูมันที่นี่ได้เนาะ
มีการทำเรื่องบ่เรื่องเนี่ยน้ำไม่อยาก
ได้
ได้เนาะ เดี๋ยวมันวิดแดนแล้วมันติด
เออเวลาตัวหน้าตัวในเนาะมันว่ากันยาก
เอา
สิลงมือเลยบ่ตอนนี้น่ะ
เออมีคูดคุมเลยนะ
คุณเลยคุณเลยเห็นเลย
ยังบ่ทันฮอดมื้ออื่นครับเนาะเฮ็ดมื้อนี้เลยนี่ฮะ
เร่งด่วน
ด่วนอะดีนี่ฮะ
ด่วนขนาด
เพราะว่าทางมาลาเพิ่นว่ามื้ออื่นเนาะ
เอาไม้ซ้ำคำ อ่าเดือน
ดีแล้วคักแล้ว
เนาะ
ปีพศเนาะ
โดยเป็นวันดีเราเลย
มื้ออื่นนี่บ่แอนสิซื้อลอตเตอรี่บ่แอนน่ะ
บ่แอนสิถือลอตเตอรี่แม่กินมื้ออื่นฮะ
เขาถือลอตเตอรี่
ค่อยนี่แล้ว
โอ้มันรีบบ่
บ่แล้วค่อยสิถือหกล้านบาท
โอ้
ยูทูบเบอร์ลาวบ่แอนสตูดิโอถือลอตเตอรี่
เออมันบ่เสียงทะเลถือสอง
<laughs> เนาะพี่น้อง อืมอันถือขึ้นมารีบอเอ็นดอก คืนน่ะนอนบ่รับเบิดคืน
หัวใจเต้นตึบตับตึบตับบ่
หัวใจเต้นตึกตึกเลย
บ่เป็นจังหวะแล้วเนาะบ่แอนถึก
เออ
โดยว่าจังไหนน้อ
อ่าพี่น้องเอ้ยกำลังขับเคลื่อน รถลงมาเจาะน้ำบาดาลบัดนี้ฮะ
รถกำลังเจาะน้ำบาดาลให้น้องอเบยเนาะพี่น้องเนาะ
สี่คูณหก เสาปูน
มาแล้วได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ที่ เสาปูนนี่แหละเสาปูนเป็นดั้ง
รวดเร็วทันใจอีหลีนี่
เลยที่เขา เทมาสำเร็จรูป ได้ ไม่ก็เอาเป็นเสาปูนเลยอ่ะ เสาปูนเอาเป็นเสา
เนาะพี่น้อง ปิดทางหน้าเนาะคือบ่ใส่ได้ขาดบ่ได้บ่
บ่ได้ดัน
เออ
ใช้เงินหลายใช้ได้ทั้งหน้ากัน
ประมาณเนาะ
ตอนนี้เราพี่น้องผมกำลังจะพูดบท
ข้างๆให้น้องกระเบยเพิ่น
ขุดมึงดูบาดนี่เอา
ลายมือเราได้ต้องไปพอกันเนาะ เดี๋ยวคิดได้พี่น้องเพราะว่า เอฟ ซี กับคอมเมนต์มาหลายๆว่าบ่เห็นมา
ยังยังไม่ค่อยมีอ่ะ คุณก็ได้นะ
เนื่องจากว่าการเดินทางเนาะเอาจริงๆกะกะได้อยู่
มานอนอีกก็บ่ได้มาบ่
บ่แม่นว่าเรื่องคือบ่แม่นว่าคุณอะไรมันบ่สะดวกบ่ได้นอนเรือนเพิ่นบัดนี้ข้าวกินน้ำคือเกรงใจ
เป็นไร เดี๋ยวเวลาจะทำ เพราะเขาก็ซื้อกินเองแต่อาศัยนอนอยู่ได้ไง
แต่นอนกับมัน
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย มาแล้ว
ครับ
มันเสาไม้อันนี้เสา
เราเดียวกันบ่แอนเขาแม่นเป็นบ้านมันเตี้ยแล้วหลักเงินบ่แอนไปบ่แอน
อ้าว เจ้าน้ำบาดาลบ่คาเลย เออ สร้างเจ้าน้ำบาดาลพี่น้องเอ้ยคนคนเดียวกันแหละกับที่ว่าเจ้าเฮือนเจ้าจุยฮะ
เลยเฮ้ย
เวลาเล็กไข่
ยกขุดทางเนาะ ขุดปีบ่ เออขึ้นลงอยู่
บ่จ้างคนงานเพิ่มบ่ ฮักให้บ่แอนล้านหนึ่ง
หลายเนาะ
อ่าเว้าหยอกประตูแล้วเนาะพี่น้อง
จ้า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 
ไปมื้อนี้ได้จะบ่แล้วพ่อตู้
หากับมือนี่แหล้ว
งานแรกบ่มื้อนี้
โอ
เอ้องานแรกเลย
อ๋อ
จ้าจ้างานแรกแล้วนี่
ดินก็อ่อนนะลีเนาะ
อ๋อดินถมมัน
อืม
ดินไปถ่ายมาถมใหม่ยังบ่ได้ฝนตกจักเทื่อ
ถึกน้ำแห้งอ่อนครับได้ดินอันนี้นะ
โอ้ก็อ่อนแล้ว
ย่างหัวตีพื้นต่ำแล้วย่างบ่ดีนี่
หมื่นเลยเนาะ
เออยันรถฮอดออกบ่ได้ครับว่ามันเม็ดน้ำมันบวมน้ำนี่เนาะ
มาเลยมาเลยมาเลย
ถอยถอยถอย มาอีกมาอีก
ไปอีก
มาอีกเอ้ยย่อม
เอ้ยยบสต็อปสต็อป
พอดีเลยบาดนี้ฮะ
อ่า พอดีเหมาะเจาะน้องพี่น้อง
เครื่องนี้บอก
มาไวอีหลีเนาะ
นี้
ไว้ทันใจเนาะ
บ่ทันฮอดมืออื่นซ้ำ
อ๋อที่แรกออกมืออื่นไปเลย
แม่นสั่งไว้ได้ซ้ำสั่งก๋วยเตี๋ยวบัดนี้
โอเค
ไว้อันนี้เนาะ ปันสั่งอันลาซาด้า
พี่ก็ให้ป้าแสนเข้ามา
บ่เพราะว่าทาง ผู้ที่ทางน้ำก๊อกเพิ่นก็ว่างพอดีนะทางน้ำบาดาลว่างเพิ่นก็เลยมีเวลามา เพราะว่ามื้อนี้เป็นบ่อทบิดเพิ่นว่า
เพราะเพิ่นย่านบ่แอน อื่นบ่แอนบ่ได้มาเพิ่นก็เลยมาไว้
<laughs>
ทางธรรมดานี่โซดเด้อ
โสดบ่
เออ
บ่เพิ่นโปรโมทเองนะพี่น้องโสด
โสด โสดบัด คันปิดหน้าปิดตากับผู้สาวบ่เห็นแน่เนาะบ่เห็น
โสดตอนเมียบ่มานะ
โสดตอนเมียเผลอบ่
เมียบ่มาแม่เมียบ่มีเพิ่นว่า
อ๋อถูกนั่นก็เป็น
มือเฮือนบิดหูกันดึก
จีบได้โซ
บัดเมื่อเฮือนน่ะถืออันไม่ค้านบ่
เมียเบิ่งคลิปอยู่หอยอันตรายเด้
ผู้ใหญ่เขาแนะนำมาอย่างเงี้ย
เมื่อเฮือนน่ะถึงไม่ค้านบ่ได้เลยเนาะ
เฮือนข่อยคือเห็นเจ้าว่าโสดโสดนะ ผู้เมียเอาลูกอยู่เฮือนผมโอ้โห
ตายแล้วเนาะ
ตายแล้วผมเมื่อเฮือนเนาะพี่น้อง คือบอกแอนนี่ผมเคยว่าว่าโสดจะเถื่อมีแต่ว่ามีเมียแล้ว
เดี๋ยวผมจะ พี่เดี๋ยวแล้วผมจะโทรไปถามแม่แม่ใหม่แล้วว่าจะอ่ามีคนจะผมเขานะครับเขา ถามมาว่าจะเอาแบบไหน ได้ไหม เท่าไหร่
เตรียมตัวครอบลงมือ
ถ้าเราจะน้ำบัดนี้เนาะ
หารอแต่น้ำ โอ้บ่แอนหาตั้งน้ำไปบ่เขาได้เงินสามแสนค่ารถเงินพี่น้อง
น้ำเพิ่นยัง
หลังจากที่กระต๊อบแล้วกระต๊อบนี่บ่แอน ว่าจะต่อเติมไปทางหน้าแล้วก็จากใต้น้ำล่างเด้อ น้ำเองแม่มีแต่เงินสี่
บ่เห็นเงินบ่พอบัดนี้
บ่แอนเงินบ่พอเงินมีแต่ล้านหนึง
เฮ็ดจังไดบัดนี้สิได้บ่เห็น
แม่น เฮ็ดจังไดสิได้ อ่ารอทุนสมทบจากทีมงานเฮาเนาะ เพราะทางทีมงานเราคิดไว้อยู่แล้วว่า ตัวนี้ออกไปเนาะ ทำเนาะ
อ๋อพี่พี่ไอพี่จะให้บาบาแสนซื้อมาเลยยังไงยังไง
โอ้ อ๋อ เสียไปขุดมันเด้
อ๋อได้ได้เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยว
เสียมจ้อน้ำไหนบ่แม่นเสียมคุณมันนั่นน่ะ
โอ้เจ้ามันยังคักแล้ว
เฮ็ดได้หาไหนบ่แม่นว่าเล็กบ่แม่นนั่นนะฮะ
คือว่ารูปบริการเอามือ มันว่าข้าว เอาทองบ่ได้จอดพี่น้องบ่ได้เป็นธรรมดา
ยังลูก โอ้ ทองเลยวะ
ทองเหลืองบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ทองเหลืองเลย
แม่แม่แต่
ทอง
เออทำมาเสร็จ
รถรถหากออกหากออกปีนี้บ่นี่ยังใหม่อยู่นี่
ปีนี้
พอแล้วบ่คนงาน
ฮะ
พอแล้วคนงาน
เฮ็ดทุกการนี่ได้ไอ้ก็เฮ็ดจัง
พอ
คำว่าพ่อได้สิสมัครเป็นคนงานเพิ่นบ่
จะมาเป็นคนงาน
พอดีแล้วเขาก็ได้เจาะสายทูเบอร์แล้วนะ
อืม
โอ้พอดีเนาะ ไปให้ไปทุกงานให้ถ่ายทุกงานบัดนี้เนาะ
โอ้ย
ค่อยก็สิไปว่า
โอ้ยก็สิได้เป็นยูทูบเบอร์คือเจ้าแล้วบัดนี้
แม่และพันโตจากการเป็นยูทูบเบอร์มาไวแล้วก็จะมาเจาะหน้า เจาะกันแดดเลยเนาะพี่น้อง
สามารถเอาเอาเอา
อย่ามันเนาะ ดำหน้าแห่งแดดก็นี่คนละ
แล้วเปิดนั้น
เออฝึกเลย ดินในนั้นดินไหม้
เพราะดินใหม่แต่ในเทิงซื้อ พอลงมันก็แทง
ได้นะครับ
แต่ก็เตือนแล้วมันก็บ่ล่มลงเนาะ
คือสิบ่เลิกปานใดดอกเนาะฮอดด่านไว้อยู่ดอกข่อยว่า
โอ้ยน้อยเดียวนะ
ฟาดนั่นบ่
จะว่าจะว่าบ่ฮอดจำจัก
สองเมตรเนาะ
ฉันอยู่
สามเมตร
อยู่แถวจุดซุ่มนะสองทอนปลาย
จะฮอดอันหินดานนะ
สองทอนสองทอนปลายก็ถือว่าแปดเมตรกว่าแล้วนะ
นี่
เมตรเก้าเมตร
ฮอดไว้เยอะนี่เนาะพี่น้องนี่เด้
อันนี้คันว่าย่างย่างลายก็บ่เกินบ่เกินท่อนึงหรอกข่อยว่าคันว่าย่างลึกนะ
ประมาณนี้ว่าคันบ่ได้ ว่ามันทึกว่างมันบ่มีหินก็
เพราะว่าแถวนี้แห่คือจะตื้นอยู่เนาะ
ระหว่างเจาะมีหินกับเจาะบ่มีหินก็ได้
เรื่องความเจาะคือกัน เจาะบ่มีหินแล้วมันง่าย แต่ว่ามันมันยาก
มันยากตอนใส่ท่อเนาะ
แบบว่าจ้อแหลกันลงหลอกลงใดให้เลยนี่แพงบ่เท่าใดนี่
ห้าล้านห้า
ห้าล้านห้า
เออพวกเขตแถวจุดซุ่มไม่ได้
โอ้คันว่าจ้อจ้อแบบหยั่วมือเด้ค่ะแบบ
สามล้านห้า
สามล้านห้า
อยู่ญี่ปุ่น
สามสิบเมตรสาวสาวห้าเมตรสามสิบเมตรหมดแล้ว
ก็ทหารบ่
โอเคนะพี่น้องเจ้าหน่อยกันหลังจากที่เพิ่นอ่าประกอบอุปกรณ์แล้วก็ทางว่าแอนกาจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึงพี่น้อง
นี่ก็ได้เนาะ
เออ
ก่อนหาลงคลิปไป
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยทางทีมงานเจาะน้ำบาดาลก็กำลัง กระเกียมอยู่เนาะอ่ะ ตัดภาพมาทางนี้บ้านนี้พี่น้องป้องไป มาเบิ่ง ทางบ้านน้องอาเวยเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ทางช่างเพิ่นก็คุ้นเคี้ยว ฟ้าวเฮ็ดอะไรพี่น้องเอ้ยเพื่อให้มันแล้วเพิ่นก็ยังมีเวียกมีงานหรือว่ามีภารกิจอย่างหลวงหลายเนาะ ก็คือว่าในคลิปแต่เบื้องต้นอะไรพี่น้องเอ้ยทาง บ่อแอนเพิ่นก็มีงบประมาณจากผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่า จาก เอฟ ซี เพิ่นอะไรเนาะ แต่เบื้องต้นก็ว่าจะมาสมทบทุน ซอยสร้างกระต๊อบน้อยหรือว่าที่พักที่เช่าให้ทางน้องอาเวยเพิ่นนั่นแหละแต่มาตอนนี้ทางบ่าวหลาแล้วก็บ่าวพรเพิ่นก็ได้ จ้างสร้างหรือว่าได้ซื้อสังกะสีมาเฮ็ด แล้วไป ส่วนหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าจะต่อเติมออกมาทางทางหน้านี่นะพี่น้อง ต่อเติมออกมาออกมาทางหน้านี่ก็ได้ ก็ได้เว้าได้คุยได้ ตกลงกับช่างได้ถามช่างแล้วเนาะ คือว่าในนี้พี่น้อง ทางช่างเพิ่นนั่น ไม่เพิ่นรถเพิ่น อีหยังยังไม่น่ะเป็นของเพิ่นเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยทางค่าแฮงทางเพิ่นมาเฮ็ดให้ ปะแต่ว่าสังกะสีกับ ตะปู เพิ่นอยากได้ ล้านห้าพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่างบประมาณบัดมีแต่หนึ่งล้านกีบพี่น้องก็เลยบ่ได้ เฮ็ดแล้วก็บ่ได้ สร้าง แล้วก็บ่ได้ต่อเติมออกมาทาง ข้างนี้พี่น้องเอ้ย กับเบื้องต้นก็ได้คุยกันว่าประมาณต่อออกมานี่สองเมตร ความกว้างความยาวนะพี่น้องแต่ว่าความกว้างที่เอาซ้ำเก่าแต่ว่าเอาความยาวออกมานี่อีกสองเมตร แต่ว่าทางช่างเพิ่นก็ยังเวียกแน่บ่หรือว่าจังใดก็ยัง ต้องได้คุยกับทางทีมงานอีกเทื่อนึงว่าซั่นเนาะว่าแอมก็ว่าแนวนี้พี่ พี่น้องเอ้ย ถือว่างบประมาณส่วนนี้นั่นจะไปสมทบทุนสร้าง ส่วนที่ยัง บ่ทันได้แล้วส่วนต่างๆอะไรพี่น้องบ่ว่าจะเป็น หัวบ่หรือว่า เฮ็ดหลายอย่างอะไรเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่า หากสิเริ่มต้นพี่น้องเอ้ย ทางทีมเจาะน้ำบาดาลเพิ่นก็ขุดเขียว อยากให้มันแล้วอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ค่อยค่ำยามแลงนี่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ยังแดดแดดอยู่เนาะตอนนี้ก็ จังใดแหละพี่น้องเอ้ย แดดก็ฮ้อน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้องเอ้ย ทางทีมงานเจาะน้ำบาดาล บ้านเพิ่นก็ไกลเด้พี่น้องเอ้ย จากนี่เพิ่นมานี่ก็ บ่ใกล้ปานใดเพิ่นว่าเพิ่นได้มาฮอดแล้วก็เลย บ่อยากเสียเที่ยวได้เท่าใดก็เฮ็ดเอาได้เท่าใดก็ลงมือเลยว่าซั่นถ้าว่าบ่แล้วมื้อนี้มื้ออื่นต่อเติมอีก เจาะต่ออีกว่าซั่น ก็แล้วแต่เพิ่นพี่น้องเอ้ย คำบ่แล้วมื้อนี้ก็นอนเป็นหมู่หมู่น้องอาเวยคืนหนึง <laughs> ก็บ่ว่าหยังเนาะถ้าน้องอาเวยเพิ่นก็ดีเพิ่นก็มีหมู่ ถือว่าแล้วแล้ว แล้วเรียบร้อยบ่นี่เนาะไปถามทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเรียบร้อยบัดนี้เนาะ
เรียบร้อยโอเค
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ถือว่าจบ สิ้นภารกิจตัวนี้ มีแต่อยากต่อเติมอย่างไรก็มีแต่ว่ากันไม่บัดนี้
อะไร
บัดนี้มีแต่ว่าคันว่าจะออกมาพี่ก็มีแต่ว่ากันไม่เนาะ
เออเวลาว่าง
ตัวนี้ถือว่าแล้วแล้วแม่นบ่
เวลาว่างเฮ็ดให้ดอก
โอ้เวลาว่างตอนนี้ยังเวียกหลายอยู่
เออ
บ่ค่อยว่าง
แต่หูจักราคานะทำได้ทำได้เนี่ย
โอ้
เพื่อเอาโฮมใบไว้ใหม่ แล้วไปเฮ็ดมือเดียว แบบนั้นนะ อะไรหูจักราคา
โดย
ทำได้ทำได้
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยสำหรับกระต๊อบน้อย อาเวยบอนผักบอนเศร้าน้องอาเวยบัดนี้ฮะ ที่เหลือก็มีแต่น้ำบาดาลนี่คือสิแล้วมื้อนี้พี่น้องตอนนี้ก็ตะเวนก็สมพาภาคควรได้พี่น้องเอ้ยผู้โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องนำ เอฟ ซี สู่หูสู่คนนั่นแหละที่เขามาเบิ่งมาชมมาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ต้นตลอดมาขอให้ เอฟ ซี สู่หูสู่คน จงอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพเข้มแข็ง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินคำตลอดปีตลอดไปสำหรับคลิปนี้เนาะ ขอตัวโจ้ไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปหรือว่า เอ พี ต่อไป อ่ะสบายดี